การสักขอบตาที่สำคัญเนี่ย คือสักอย่างไรให้ดูตาหวาน เพราะว่าการสักขอบตาแบบสมัยก่อน สักแล้วดูแก่ ดูเข้ม ดู ลอกแล้ว ดูเขียวๆ สีไม่สวย ออกกระดำกระด่าง สีไม่สม่ำเสมอ ปัญหาของการสักขอบตา ก็มีอีกหลายอย่างเยอะมาก เช่น ลูกค้าเจ็บมาก บวม สักไปนิดเดียวก็บวมแล้ว แล้วก็ช้ำ เลือดออกง่าย ดังนั้นเนี่ยต้องรู้วิธีการสักขอบตา ให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ว่าการสักจริงๆแล้วเนี่ย สามารถที่จะสักให้ดูตาหวานได้ สักอย่างไรให้ดูอ่อนเยาว์ ให้ดูเสมือนกับ ขอบตาที่สักลงไป ดูเหมือนเป็นการ วาด เหมือนเป็นการเขียนด้วยดินสอ เขียนขอบตา ดูเหมือนมันเป็นเมคอัพ แต่มันคือการสักนะ หรือบางทีก็ดูเหมือนกับว่า เอ๊ะ ขนตาของเขามันเยอะขึ้น ดูไม่ค่อยเหมือนการสัก ดูสวย ดูธรรมชาติ และที่สำคัญไม่บวม ไม่มีเลือด สำคัญมาก นี่คือการสักที่ เข้าใจในผิวหนังจริงๆ ว่าพื้นที่ตรงไหน ที่สักแล้วมันจะไม่บวม สักแล้วไม่เลือด สักแล้วสีสม่ำเสมอ ลอกแล้วติดดี 100% ทำยังไง หรือว่าถ้าหากว่า ให้ชัวร์ๆเลยนะ ยังไงก็ติด 90% อย่างน้อย ไม่ช้ำไม่บวมและสวยเป็นธรรมชาติ สิ่งนี้เป็นอะไรที่ ช่างบางทีเป็นอาจารย์สอนสักคิ้ว แต่ก็ยังสักขอบตาไม่ค่อยโอเค สักพอได้แต่ยังไม่เข้าใจกับมันดี ตรงนี้ก็มีวิธีที่จะสอนให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ว่าสักขอบตายังไง ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเท่าที่ควร คือ ปกติการสักขอบตาจะบอกได้เลยว่าเจ็บที่สุดในการสัก ถ้าเปรียบเทียบกับการสัก คิ้ว การสัก ปาก นะ การสักขอบตานี่จะเจ็บที่สุด แต่ ด้วย การคิดค้นและความเข้าใจของครูพัฒน์ก็คือ รู้วิธีว่าทำยังไงให้ไม่เจ็บมาก คือเจ็บน้อยอะ ยาชาหมดในลูกค้ายังบอกว่าโอเคได้อยู่ ไม่เจ็บเท่าไหร่นะ ก็เจ็บบางนิดนึง เพราะตาเป็นอะไรที่เซนซิทีฟแต่จะไม่เจ็บ